Intel Gen สิบสอง ที่เปิดตัวไปและที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับผมกล้าบอกเลยนะครับว่าเป็นโปรเซสเซอร์ที่น่าประทับใจนะครับเพราะว่าจากใจเลยนะ Intel ไม่ได้มีอะไรพัฒนาแบบน่าสนใจมาตั้งแต่ Gen หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยมันแบบเหมือนจะไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับมีการเพิ่ม core อะไรต่างๆเข้ามาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพต่อ core เนี่ยมันไม่ได้แรงขึ้นแบบโอ้โหก้าวกระโดดอะไรขนาดนั้นแต่พอเป็น Gen สิบสอง เนี่ยตัว หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค ที่ผมใช้เนี่ยกล้าพูดเลยว่า Intel comeback ของจริง แต่ตอนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้สัมผัสสิ่งที่ผมพูดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อยากนะครับในส่วน Memory ดี ดี อาร์ ห้า ที่ใช้คู่กับ Intel Gen สิบสอง แล้วเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเปิดตัวมาตอนนี้มันมีแต่รหัส K ทำให้มีแต่นัก overclock ที่ซื้อมาใช้คนทั่วไปที่จะประกอบคอมเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจรหัส K กันนะครับเพราะว่ามันแพงโดยใช่เหตุนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับเราจะได้ใช้กันแล้วนะครับสำหรับ CPU รหัส Non-K ของ Intel Gen สิบสอง และล่าสุดเราได้เห็นผลทดสอบของตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เข้ามานะครับไอ้ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมมองว่าจะเป็น CPU ตัวยอดฮิตขวัญใจมหาชนสำหรับคนทั่วๆไปเลยนะครับเพราะว่า Gen ที่ผ่านมาจะ Gen สิบเอ็ด Gen สิบ Gen อะไรก็แล้วแต่เนี่ยรหัส segment เนี่ยเป็นรหัสที่เกมเมอร์ชื่นชอบนะครับ เพราะอย่างแรกเรื่องราคากับเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันเหมาะสมนะครับ ใช่อยู่ว่าไอตัวรหัส K มันต้องดีกว่า แต่เอาตรงๆ คนทั่วไปก็ไม่ได้ต้องการรหัส K นะครับทำให้ CPU รหัสแบบ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ แบบนี้จะเป็น CPU ที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้นั่นเอง ผลทดสอบของมันที่บอกว่าน่าประทับใจเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเอาไปเทียบกับเรือธงของ Intel Gen สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์ เค เรือธงของ Gen ก่อนหน้าแค่หนึ่ง Gen นะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะแค่ Gen เดียวนะครับตัว หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยทำประสิทธิภาพได้ดีกว่า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นี้จะไม่ใช่ Gaming CPU ที่ดีที่สุดสำหรับ Intel Gen สิบสอง เท่านั้น แต่ว่าจะเป็น Gaming CPU ที่ดีที่สุดจาก CPU ทั้งหมดทั้งมวลเลยด้วย เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็ทำได้ใกล้เคียง หรือว่าดีกว่า Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที่เป็น Best of Gaming CPU จากฝั่ง เอ เอ็ม ดี นะครับ และในขณะเดียวกันมันก็ยังใช้พลังงานน้อยกว่า และปล่อยความร้อนออกมาน้อยกว่าด้วย Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นี้จะมากับ หก Core และ สิบสอง Thread นะครับ แต่ว่าการจัดการ Core Configuration เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับไอตัว หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค ที่ผมใช้นะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะมีทั้ง Performance Core และ Efficiency Core นะครับ แต่ว่าไอตัว ไอ ห้า ตัวนี้มันจะมีแต่ Performance Core หรือว่า Core ของ Golden Cove เท่านั้นนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับ CPU Gen สิบเอ็ด นั่นแหละ เพียงแค่ว่าต่อ Core มันแรงกว่านะครับ แอล สาม Cache อยู่ที่ สิบแปด เมก และ Clock Speed สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ Base Clock และก็ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ Boost Clock นะครับ และ ที ดี พี ตามสเปคเนี่ย หกสิบห้า วัตต์นะฮะ ผลการทดสอบนะครับก็โผล่มาจากผู้ใช้งาน Twitter ที่ใช้ชื่อว่า Shield Dog นะครับ ตัวที่ตัว i เป็นเลขหนึ่งนะครับ เขาใช้ CPU ตัวนี้คู่กับ Mainboard เอ็ม เอส ไอ บี หกหกศูนย์ เอ็ม Mortar นะครับ แล้วก็ RAM ดี ดี อาร์ ห้า ที่ความเร็ว สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนตัว Heatsink หรือว่า Cooler เนี่ย จะใช้เป็นชุดน้ำปิด สอง ตอนของ เอ็ม เอส ไอ เองนะครับ ขณะใช้งานเนี่ย Turbo Power สูงสุดพุ่งขึ้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เพราะว่าเขาทำการปลดล็อก Power Limit ออกไปแล้วนะครับ ผลการทดสอบต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบเทียบกับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค เมื่อใช้กับการ์ดจอรุ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นผลทดสอบที่แฟร์พอสมควร โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง ตัวนี้นะครับจะแรงกว่า Core ไอ เก้า รหัส K ของ Gen สิบเอ็ด อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ ผลการทดสอบเนี้ยมันจะเป็นการทดสอบบนความละเอียด หนึ่งสี่ศูนย์ พี หรือว่า ทู เค นั่นเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ความละเอียดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการ test CPU นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไปเน้นในส่วนของการ์ดจอด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ การ์ดจอเป็นการ์ดจอตัวเดียวกันไง ก็เลยทำให้เห็นว่าประสิทธิภาพของ CPU เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็น Core ไอ ห้า แต่มันก็สามารถเอาชนะ Core ไอ เก้า รหัส K ของ Gen ที่แล้วได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรื่องประสิทธิภาพมันก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ที่น่าประทับใจกว่าประสิทธิภาพก็คือในเรื่องของราคานะครับ แน่นอนว่า Segment Core ไอ ห้า ระดับกลางตรงนี้มันเอาไปชนกับ CPU รหัส K ที่มีราคาเปิดตัวมากกว่า ห้าร้อย เหรียญได้ ก็เป็นเรื่องน่าประทับใจมากแล้วนะครับ และในเรื่องการบริโภคพลังงานก็เช่นเดียวกันนะครับ Core ไอ ห้า ตัวใหม่เนี่ยใช้พลังงานแค่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ในช่วงการเล่นเกมนะครับ และการ Full Load แบบ Stress Test สุดๆ เลยของ Prime เก้าสิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้พลังงานแค่ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณเอาไปเทียบกับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เค แล้วเนี่ย ตัวนี้มันดีมากกว่าแบบชัดเจนเลยอะข่าวดีนะครับ ก็คือคนที่กำลังจะประกอบคอมเนี่ย คุณสามารถซื้อ CPU ที่มันทรงพลังพอๆกับเรือธงของเจนที่แล้วได้ในราคาที่ถูกกว่ามากนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย CPU มันถูกแล้ว อย่างอื่นมันก็จะถูกลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เค คุณก็ต้องใช้กับเมนบอร์ดรหัส Z Series ซึ่งราคาแพงใช่ไหม แต่พอเป็น CPU รหัสไม่ K เนี่ย คุณสามารถใช้ B Series ใช้ H Series ที่ราคาถูกลงมาได้นะครับ ประหยัดทั้ง CPU ประหยัดทั้งราคาเมนบอร์ดนะครับ รวมไปถึงพวกเมนบอร์ด B Series ที่มันแบบไม่ได้แพงมากเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีตัวเลือกของ Memory ดี ดี อาร์ สี่ ให้หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากช่วงเดือน สอง เดือนเนี่ยไป ผมมองว่าน่าจะเป็นยุคของ Intel Gen สิบสอง แบบเต็มรูปแบบไม่ใช่แค่รหัส K แล้วนะครับ ตอนนี้แหละที่คนทั่วไปจะสามารถจับประสิทธิภาพของ Gen สิบสอง ได้ในราคาที่ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณจะประกอบคอมใช้งาน คุณก็คงจะต้องมีการ์ดจออยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าคุณจะประกอบใหม่ตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่าต่อให้ CPU คุ้มเมนบอร์ดคุ้มแรมคุ้มอย่างไรก็ตาม การ์ดจอแพงอยู่ดี